สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าท้ายบ้าน ชาแนลนะคะ ก็ตอนนี้ก็เวลา ประมาณ 10 โมงนะคะ10 โมงเนาะ โอ้ปอ อย่าดูซี่เนี่ยมันไม่งามนะคะซีเนาะ มันไม่งามนะไม่งาม แต่เราจะพา FC มาดูที่ว้าวนะ ป้าท้ายบ้านไม่ได้ถ่ายมา 2-3 เช้านะคะ เช้านี้ก็ เมื่อกี้นี้ก็ได้ออกมาจากบนบ้านป้านะคะเราก็จะมา นี่นะ นี่โอ้โห ข้าวหลังบ้านย่าชิงามมากเลยนะคะพี่ นี่นะคะเป็นเกสร โอ้โหนี่คือนา ทุ่งของเรานะคะเกสรกำลังเบ่ง นี่นะเกสรโอ้โหกำลังจะเริ่ม ออกถอดรวง ทุกหย่อมหญ้าเลยนะคะตีนี่นะป้าที่บ้านบอกแล้วไม่เกินอาทิตย์นะ มันก็ถอดรวงจริงๆนะคะตีก็2 วันนะเนาะประมาณ2 หรือ 3 วันเนี่ย ป้าที่บ้านไม่ได้มาอัปเดตทุ่งนาเลยนะคะตีเพราะว่าเช้าป้าที่บ้านก็ไปใส่บาตรเนาะ ก่อนเขาจะไปกันเขามาอัปเดตแต่ป้าที่บ้านไม่ได้อัปเดตเลยนะคะตี ว้าวนี่นะสวยมาก มองไปทางไหนมีแต่รวงข้าวนะคะซี นี่นะฮะ ส่วนตรงที่เราเคยปลูก แตงนะเราใส่ปุ๋ยเยอะนะคะ มันจะงามเป็นพิเศษนะคะตรงนี้ดูสิคะ โอ้โหงามมากๆเลยนะ เนี่ย มันจะไม่เห็นหลังบ้านเราเลยนะคะตี มองไปตรงไหนก็เห็นแต่รวงข้าวนะคะ นี่นะ ข้าวแบบสมบูรณ์มากเลยนะคะ ดู น้ำก็ใสจ๋องเลยนะน้ำใสมาก เนี่ยฮะ ข้าวทุ่งนี้เป็นทุ่งที่ว่า งามที่สุดเลยนะคะซี นี่นะคะออกรวงแล้วนะซี มาอัปเดตตอนสายๆนะฮะซี นี่นะ ท้องฟ้าก็ เมื่อคืนฝนตกอย่างเยอะเลยนะคะอย่างเยอะเลยนะ นอนฟังเสียงเม็ดฝนแบบ เหมือนหลังคาจะทะลุเลยนะคะแต่มันตกไม่นานนะสิ นี่นะคะ FC ดูสิคะ ออกรวงหมดแล้วนะสิ มองไปตรงไหนก็ออกรวง ไปหมดแล้วนะคะตี นี่นะคะ อัปเดตหลังบ้านสุดเลยนะคะ นี่ น้ำก็ใสเห็นพื้นดินเลยนะคะตี โอ้โห ป้าที่บ้านชอบบรรยากาศแบบนี้ FC อันนั้นก็คอกงัวก็เหมือนเขียงนานะ FC นี่ค่ะ ตอนเช้าคงจะหมอกคงจะลงนะเมื่อเช้าป้าที่บ้านก็ ออกไปใส่บาตรให้คุณประภัยนะก็ไม่ได้มา อัปเดตเลย เนี่ยมองไปทางไหนก็ เหลืองเหลืองเหลืองเขียวเหลืองเขียวเหลืองนะคะซี นี่ฮะ เมื่อกี้นี้ก็ไปทำความสะอาดห้องพระลุงมานะคะ แล้วก็ ป้าแถวบ้านเป็นหือถอบอยู่นานไม่ได้นะ มันมีความอับเนาะ ตอนที่ป้าแถวบ้านก็ขึ้นมาดูโทรศัพท์ที่บนบ้านเนาะก็เลยลงมาอัปเดตหลังบ้านเนาะข้าวออกรวงเต็มทุ่งไปหมดแล้วนะคะ นี่นะสวนยางที่เรามาเกี่ยวหญ้าความจริงหญ้าเยอะอยู่นะเนี่ย เนาะ หญ้าเยอะอยู่ สวยมาก ตอนนี้เป็นบรรยากาศประมาณ10 โมงนะเนาะประมาณนั้นแหละ คอกงัวก็ไม่ได้มาถ่ายตอนเช้าๆเลย เขาไม่ได้มาคอกงัวกับเขาเลย ก็คลิปนี้ก็จะเป็น คลิปที่5ที่6แล้วมั้ง เนาะก็ฝากดูคลิปนี้ให้ด้วยนะคะ เราก็จะมาดูฝรั่งกำลังจะออกลูกอีกแล้วนะคะสิ ตัวอะไรวะเนี่ย นี่นะคะพุทราที่เราปลูกออกลูกและออกดอกแล้วนะคะซี ว้าวนี่นะ ออกดอกแล้วนะ ต้นนี้ก็เริ่มออกดอกแล้วนะคะพี่ พุทราออกดอกแล้วนะ โอ้โหนี่นะ ฝรั่งก็เมื่อเช้าย่าชิเด็ดฝรั่งไปให้ทาน อร่อยมากนะฝรั่งคงจะเป็นต้นนี้นะ ทำไมหญ้าลูซี่มันออกแดงๆแบบนี้ มันไม่ได้ปุ๋ยหรือเปล่า นี่เราไม่ได้ห่อนะคะเขาก็จะเป็นลูกแบบนี้นะ เราไม่ได้ห่อ อันนี้ก็ <coughs> เราไม่ได้ห่อนะพี่ มาที่บ้านไม่ได้ห่อ แข็งอยู่นะคะสีแข็ง ไป ดูหญ้าลูซี่นะสิ เหมือนมันไม่งามเนาะ โตนานมาก นี่นะ คลิปท้ายสวนนะคะของป้าท้ายบ้านนะคะ เขามาถ่ายตอนเช้าๆกันป้าท้ายบ้านนะ ถ่ายตอนสายๆนะคะแดดร้อนๆเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยงนะคะซี ฝากไปดูคลิปให้สวด้วยนะคะส่วนป้าท้ายบ้านเนี่ยไปดูคลิปให้ป้าท้ายบ้านสัก4-5 นาทีต่อคลิปนะคะซีเนาะก็ฝากขอบคุณล่วงหน้าด้วยนะคะซีเนาะ นู่นนะต้นไม้ก็ร่มรื่นนะคะดูดิคะท้องฟ้า โอ้บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ แดดอย่างนี้แต่ไม่ร้อนนะคะสิไม่ร้อนนะคะไม่ร้อน คลิปนี้ก็อย่าลืมนะคะ ปลาร้ามาแล้วนะคะปลาร้า ไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้นะคะมาถึงแล้วนะคะป้าบอกว่า <coughs> ท้องฟ้า เดี๋ยวเราก็ไปจบคลิปกันนะคะที่ ด้านหน้านะคะสิ นะคะ คลิปนี้ก็เห็นทุ่งปอเทืองไหมคะสิงามมากเลยนะดูดิ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ